ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ วันนี้ได้โอกาสมากับ โอ้ย สั่น มากับลูกชายนะคะ มากับหมาพี่น้องคะ วันนี้เรามาเดินที่ปาร์คนะคะ บรรยากาศดีนะคะพี่น้องคะ บรรยากาศดีแต่มีลมนิดนึง แต่เย็นนิดนึงนะคะ ประมาณ 17 องศาหรือ 16 17 องศาค่ะพี่น้องค่ะ พานางมาย่างค่ะพี่น้อง มาปาร์คอีกที่ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะคะพี่น้องค่ะ เลิศ นี่คือบรรยากาศนะคะพี่น้อง กะสิมีสนามเด็กเล่น เด็กลงเด็กเล่นนะคะ เบิ่ง ปาชา ปาชา เอ๊ะล่ะ นะคะ โอ้ย กล้องกะสั่นนะคะพี่น้อง แดดดีนะคะ บ้านเขาเจ้าเป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่ น่าอยู่ น่าอยู่นะคะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอก พาอีอันนี้มาย่าง บักอันนี้มาย่าง บักมึนนะคะ ตัวนี้ปาชา หมาตัวนี้ประมาณ 8 ปีแล้วนะคะ 8 ปีแล้วนะคะ เป็นเวลาของนาง บนสนามเด็กเล่น แพนให้ดูบรรยากาศเลิศๆนะคะ อ๋อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สำหรับยอดกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ดูสนามเด็กเล่นนะคะ ไป ปาชาดูซะ ค่ะพี่ พี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ สดชื่นดีนะคะ ใบไม้สีเขียวนะคะ พี่น้อง ข่อยมาเห็นหมากนี่ หมากอันนี้นะคะ สามารถกินได้นะคะพี่น้อง สามารถเก็บกินได้เด้ มันสุกนะคะ แต่เวลาที่เขาปลูกมานะ เวลาที่เขาปลูกมานะ มันสิหน่วยใหญ่กว่านี้ เบิ่งติล่ะ ดำอึกคึกอยู่ เนี่ย ลูกก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ จักหมากอิหยังดอก แฟนว่ากินได้อยู่ แต่เอาไปล้างก่อนนะคะ ถ้าเธออยากกิน แต่ปกติก็จะไปซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีแต่ต้นมันนี่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ดำอึกคึกอยู่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง อันนี้ลูกจะเป็นสีแดงยังไม่สุกมากนะคะ นะคะ ถ้าลูกใหญ่ๆก็จะมันสิลูกใหญ่กว่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ เห็นทางพี่น้องสวีเดนนะคะ FC พี่น้องสวีเดนเขาเจ้าก็ไปเก็บ นะคะไปเก็บไปเอยนะคะเดี๋ยวจะพาเดินดูไปเดินไปเบิ่งอีกนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปป่า ไปดูอีก แต่ก็ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ เบิ่งบรรยากาศ รอบๆนะคะ พี่น้องค่ะ หมากับพ่อหมาได้ยันนี่พี่น้อง ดูบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็น park ใหญ่นะคะแล้วก็จะมีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะคะจูนบ่อยากย่างไปเว้ยคนมันหลายวุ่นวายเด็กน้อยหลาย ก็เลยพาย่างเข้ามานี่ นะคะ ก็บอถ้าเป็นบ้านเท่านี้ ปลาเห็ดปลาอย่างในมึงตายโลดค่ะ สิหาเห็ดแบบคักๆโลด จะหาเห็ดแบบ หาเห็ดหลายๆโลด สุดยอดนะคะ อุ้ยแตงเข่าปาชาคำคำคำ ปาชา เบิ่ง โอ้ย พันแอวพันหยัง ปาชาลุก ดิ นี่คือบรรยากาศนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศเมืองนอกสาวไทยในต่างแดนนะคะ พื้นดินก็สิเป็นจังซี่แหละครับพี่น้องถ้าข่อยมีอัน ถ้าเฮ็ดออกนี่ หวย ข่อยนวลโลดล่ะค่ะ อันนี้เฮ็ดยังบ่ออกนะคะอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นกรงไว้ก็สิเป็นหม่องปลูกเฟิร์นปลูกเอยนะคะ Sit อ่ะ sit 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 อยากให้แม่กอด sit อ่ะ sit sit โอเค กูดะบราบะคิสปะชาดีอีล่ะ อีล่ะ ว้า นะคะ ปีปิกะโด ปีปิกะโด อี เฮ้ปีปิกะโด นะคะพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศ นะคะเดี๋ยวจะพาเดินไป ที่สนามใหญ่ๆนะคะ กกใหม่กกหยังเขาเจ้ากระตกกกบอกน้อยหนึ่งพี่น้องค่ะ แล้วพี่น้อง นะคะ คลิปนี้บ่มีอย่างไรดอกพี่น้องพามาย่างมาเล่นนี่คือกิจกรรมทุกๆวันที่จูนทำ นะคะ กับเพื่อนนี่ นะคะกับหมา นะคะ สุดยอด นะคะ ร่มรื่นบรรยากาศดีก็เลยอยากมาถ่ายพี่น้องเบิงอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศที่แบบว่า ทางนี้นะคะ โอ๊ย หมากับพ่อหมา แต่หางมึนมึนเว้ายากนะคะ บ่มีหมู่เล่นก็เล่นกับหมานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หมายังเว้าบ่ได้ บอกให้มันนั่งมันก็ยังนั่ง บอกคนบางเทื่อมันก็บ่ฟังเด้ แม่นบ่ บางเทื่อคนมันเว้าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วคนอื่นมันก็มีนะคะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ความคิดของตัวเองไม่มี ความคิดให้ ความคิดของเจ้าของบ่มี มาคิดแทนผู้อื่นก็มีนะคะพี่น้องค่ะ เนาะ ฝากถึงด้วยนะคะ แต่ไม่อยากเอ่ยชื่อ กัดมากัดตอบค่ะ แรงมาแรงตอบค่ะ วันนี้วันพระนะคะ แล้วเขาเจ้าก็มาย่าง มาเล่น มาเอ่ยนะคะ พี่น้องค่ะ ความสุขนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูสนาม พี่น้องดูบรรยากาศนะคะ อันนี้สนามหญ้านะคะ เดี๋ยวนัดกันกับคุณเปิ้ลแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำขนมจีนกินกันที่นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ สนามใหญ่นะคะ แพนให้ดูเลยนะคะ น่ามาปิกนิกกัน ถ้ามีหมู่เลย เบิ่งเด็กน้อยนักเรียนอยู่ทางพุ้น แสงอาจจะเข้านะครับพี่น้อง แต่ก็ร่มรื่นดีสุดยอด เขาเจ้าก็มาดูแล มีคนดูแลนะคะ เรื่องหมามาขี้อยู่เมืองนอกนี่ พี่น้อง ถ้ามันถ่ายมันหยังนี่ พี่น้องต้องพกถุงมานำนะคะ เบิ่งมันเยี่ยว พกถุงมานำ เพื่อสิ เพราะว่าขี้ระเนระนาดบ่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ มาเด้อ มาเอาผัวฝรั่ง พี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่งมาเอาเด้อ โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ พาลูกชายย่างแล้วแล้ว กินลมชมวิวแล้วนะครับ มาถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศวันนี้ บรรยากาศดีกว่าทุกมื้อนะคะ พี่น้องค่ะ เย็นสบายร่มรื่น ตอนนี้นั่งอยู่ใต้กกไม้นะคะ ก็เลยนะ มาบอกลาขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณ FC ไม่ว่าจะเป็น FC ทางบ้านแสงทองฟินแลนด์ FC ของนิลุยชาแนล FC ของสุผู้สุคนนะคะ ถ้าไม่มี ถ้าบ่มีนิลุยซอยเชียร์ซอยดัน ถ้าบ่มีแสงทองฟินแลนด์ซอยเชียร์ซอยดัน ก็บ่มีจูนในมื้อนี้คือกัน ขอบคุณอีกรอบนะคะสำหรับ 35,000 ซับนะคะ ดันให้จูน ให้จูนพยายามสิเฮ็ดคลิปลงคลิปตลอดตลอด ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนฮักเฮาไปแบบนี้ตลอดนะคะ พี่น้องคะ ว่ามีคนสิดูแล บ่แม่นดูแลดอก มีคนติดตามเฮาหลายขนาดนี้นะคะ ขนาดมาอยู่เมืองนอก บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนมาเบิ่งเฮาหลายปานนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอประสบผลสำเร็จ มีเงินมีทองนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไส และขอบคุณทุกๆอย่างนะคะ ขอบคุณทุกๆอย่างนะคะ จูนก็สิพยายามเฮ็ดคลิปแบบจั่งซี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ บางเทื่อก็สิเป็นคลิปกินแหน่ ผู้ใดอยากเห็นคอนเทนต์อิหยังแหน่ คลิปกินแหน่ คลิปถ่ายกับแฟนแหน่ คลิปไปนั่นไปนี่แหน่ พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากถึงคนที่ไม่หวังดี ฝากถึงคนที่บ่หวังดี จูนสิบ่เก็บมาใส่ใจ คอมเมนต์ใดที่บ่สุภาพ จูนก็สิเลื่อนผ่าน อย่างเช่นที่พี่น้องว่าเลื่อนผ่านได้เลื่อนผ่านนะลูก แม่นค่ะ จูนก็สิเลื่อนผ่าน การทำยูทูบนี่มันทำให้จูนมีใจเย็นลงนะคะ จากคนที่เคยใจร้อนนะคะ พี่น้องคะ จากคนที่เคยใจร้อนนะคะ ก็ใจเย็นลงนะคะ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย พาลูกชายลูกสาวมาย่างเบิ่ง นั่งถ่าแล้วทางหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง อย่าตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของตัวเองนะคะ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไปแล้วนะคะ ความคิดปิดท้ายนะคะ ไปแล้วนะคะ ปาชา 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 นี่แหละ ปาชา โอเค ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ